ช่องระฆังทองสวัสดีค่ะ คลิปนี้มีแนวทาง ตำไทยของเจ๊นุ๊กบารมีมหาเฮงมาฝากค่ะ ประจำวันที่ สามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ งวดสุดท้ายของปีเลยค่ะ เจ๊จัดให้ชุดสองตัวสี่หางเน้นๆ สองเก้า สองศูนย์ สามศูนย์ สองสี่ ชุดสามตัว เก้า ศูนย์ เจ็ด แนวทางโดยเจ๊นุ๊กค่ะ เจ๊นุ๊กบารมีมหาเฮงนะคะ ชุดสามตัวอย่าลืมตัดเล่นนะคะ ขอให้ทุกท่านเฮงเฮงปังปังร่ำรวยร่ำรวย ถูกหวยกันทุกคนเลยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม พร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ จากช่องระฆังทองด้วยนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะ